ศาลนัดชี้ชะตา สุเทพกับพวก อดีตบิ๊กตำรวจร่วมกันทุจริตก่อสร้างโรงพัก ผู้สื่อข่าวรายงานว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรืออม.สนามหลวง นัดอ่านคำพิพากษาในคดีหมายเลขดำ อม สองสองขีดสองห้าหกห้า ที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เป็นโจทยื่นฟ้องนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตรองนายกรัฐมนตรีพลตำรวจเอกประทีปตันประเสริฐอดีตรักษาราชการแทนผู้บังคับบัญชาตำรวจแห่งชาติพลตำรวจตรีสัจจะโคตรหิรัญพันตำรวจโทสุริยาแสงสุวรรณบริษัท พี ซี ซี Development and Construction จำกัดและนายวิษณุวิเศษสิงห์เป็นจำเลยที่ หนึ่งถึงหก กรณีร่วมฮั้วประมูลโครงการสร้างโรงพักทดแทนโครงการก่อสร้างอาคารที่พักวงเล็บแฟลตตำรวจในวันที่ ยี่สิบ กันยายนนี้เวลา เก้านาฬิกาคดีนี้ปปช.ยื่นฟ้องระบุพฤติการสรุปว่าระหว่างวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำเลยที่ หนึ่ง และที่ สอง เปลี่ยนแปลงแนวทางจัดซื้อจัดจ้างโครงการก่อสร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก หลังจากราคาภาคแยกสัญญามาเป็นการรวมจัดจ้างก่อสร้างไว้ที่ส่วนกลางสัญญาเดียวจำเลยที่ ห้า เป็นผู้ชนะการประกวดราคาโดยจำเลยที่ หก ยื่นเอกสารบัญชีแสดงปริมาณวัสดุและราคาได้เสนอราคาต่ำอย่างผิดปกติจำเลยที่ สาม และที่ สี่ ในฐานะคณะกรรมการประกวดราคาไม่ตรวจสอบราคาที่ผิดปกติดังกล่าวและได้นำเอกสารบัญชีแสดงปริมาณวัสดุและราคานั้นไปใช้ในการขออนุมัติจ้างและใช้ประกอบเป็นเอกสารแนบท้ายสัญญาต่อมาจำเลยที่ ห้า ก่อสร้างไม่แล้วเสร็จตามสัญญาเป็นเหตุให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสียหายขอให้ลงโทษจำเลยที่ หนึ่ง และ สอง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ลงโทษจำเลยที่ สาม ที่ สี่ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง และ หนึ่งห้าเจ็ด พระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา หนึ่งสิบ และ หนึ่งสอง กับลงโทษจำเลยที่ ห้า ที่ หก ในฐานะผู้สนับสนุนการกระทำผิดโดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาศาลฎีกาคดีนักการเมืองได้นัดพิจารณาครั้งแรกและได้อธิบายคำฟ้องพร้อมสอบคำให้การจำเลยทั้งหกให้การปฏิเสธขอต่อสู้คดีศาลจึงกำหนดวันนัดไต่สวนพยานโจทก์สามนัดครั้งแรกวันที่ สอง สามสิบ มิถุนายนและวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้และนัดไต่สวนพยานจำเลยวันที่ สิบเก้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก กรกฎาคมจนเสร็จสิ้นแล้วจึงนัดคู่ความฟังคำพิพากษาและวันเวลาดังกล่าว
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามข่าวสารได้ที่ Around Thailand.